คุณพิษบอกว่าข่าวข่าวราคาที่ดินขึ้นเรื่อยๆ อสังหาขายไม่ออกเยอะ จริงๆแล้วราคาที่ดินปั่นจริงไหม มันไม่ปั่นหรอก อืม มันไม่ปั่นหรอก แต่ว่ามันก็ขึ้นเรื่อยๆแหละ แต่ว่าถึงเวลาจะซื้อขายจริงมันก็คุยกันได้มั้ง ผมว่า ผมที่ผมเจอมา ผมก็เจอคนที่พร้อมที่จะขายถูกๆเยอะเยอะนะ เออ บางทีคุณก็ไปเจอในวงการของคุณไง แต่ผมเจอวงการที่ขายถูกๆเยอะ ไม่มีคนมาขอ มีคนมาขายผมถูกๆเต็มเลย <laughs> แต่ผมก็ไม่เอา เออ จริงๆ นะ มันก็ยังมี มันต้อง มันต้องเข้าถึงแหล่งอะครับ เหมือนเราจะขายของ เราต้องไปรับ เราต้องไปหาแหล่งซื้อของมาถูกให้ได้ เพื่อจะมาขายต่อเขาให้ได้อะ เออ เราต้องไปหาแหล่งของถูกให้ได้ อืม เหมือนตลาดนัดนะครับ ไม่ใช่ตลาดนัดสิ เราจะขายของ ขายของกิน นะ คุณจะไปซื้อ เอ่อ อาหารสดตามตลาดสดธรรมดาทั่วไปไม่ได้ คุณต้องไปบางกะปิ ตลาดบางกะปิ ตลาดคลองเตย อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เหมือนกันแหละ ผมก็ยังมีของคนที่มาขายถูกๆเยอะนะ แต่ผมไม่เอา ผม ผมไม่ใช่เป็น เขาเรียกว่าคนที่จะไปรับซื้อบ้านนะ ผมจะเป็นคนที่ปล่อยกู้มากกว่า เช่น สมมติมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง บอกว่าพี่เนี่ยขายห้าล้านนะ บ้านเขาซื้อขายกันห้าล้าน ผมขายพี่ถูกๆเลย สี่ล้านเอาไหม เออ นะ ผมก็บอกว่าไม่เอา <laughs> ผมไม่เอา สี่ล้าน แต่ถ้าเกิดคุณมากู้เงินผมไหมล่ะ สามล้านน่ะ ถ้าบ้านคุณห้าล้าน ผมให้คุณสามล้าน เอาเปล่า เอาเงินไปเลยนะ แล้วก็ยังชื่อบ้านเป็นชื่อคุณเหมือนเดิม แล้วก็ติดจำนองผม สามล้าน เอาไหม อ่า แล้วบ้านเป็นชื่อคุณนะ ผมไม่ยึดอะไรเลย คุณ ผมให้เวลาคุณผ่อน อ่า ผ่อนเฉพาะดอกเบี้ยก็ได้นะ ผ่อนเดือนละกี่หมื่นก็ตกลงกันไป แล้วคุณก็ระหว่างนี้คุณก็ไปขายบ้าน ไม่ต้องรีบขายก็ได้ สี่ล้านน่ะ ไปขาย สี่ล้านห้าก็ได้ เออ เพราะคุณได้เงินใช้ไปแล้วนี่ สามล้านน่ะ ดีไหม ดีไหม <laughs> ใช่ไหม เออ ก็ไปวิ่งขายสิ ขายบ้านได้ สี่ล้าน สี่ล้านห้า อ่ะ หักนู่นหักนี่แล้วก็มาคืนผม สามล้านบวกดอกเบี้ย ผมก็ happy นะครับ เออ นะครับ ผมก็ happy เออ เดี๋ยวพอดี โทรศัพท์เข้ามาขัดจังหวะ โอ้โห ลูกค้าผมโทรมาหาผมตอนสามทุ่มครึ่ง ไม่ ไม่ต้องโทรเลยได้ไหมครับ <laughs> ทุ่มครึ่งก็ไม่ควรโทรหาผมแล้วนะครับ มันเป็นเวลาพักผ่อนผมแล้ว เนี่ยโทรศัพท์ก็เด้งตกใจเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ ไม่โอ ไม่ ไม่ใช่ไม่โอเค ผมก็ไม่ ไม่ได้อยากจะได้อสังหาไง เออ ผมไม่อยากได้บ้าน <laughs> นะ ก็เอาเงินผมไป คุณก็ไปวิ่งขายเอาแล้วกัน คุณขายไม่ได้ผมก็ฟ้องยึดบ้านคุณแค่นั้นเอง เออ นะ ผม ถ้าให้ผมซื้อผมไม่เอา คุณวรวัฒน์บอกว่าวันนี้ช่วงเช้าโทรไปไม่รับสาย ช่วงบ่ายก็ไม่รับสายครับ ไม่โทรกลับด้วย อ้าว กลัวคุณนะดิเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีด้วยเหรอวะ ลูกหนี้โทรหาเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ไม่รับสาย บ้าบอคอแตก <laughs> โทรหาแม่งทุกวันเลยนะ เอาให้แม่ง หน้าหงายไปเลย คุณพิษบอกว่าสามล้านเป็นผมก็ปล่อยกู้ไม่ได้ปล่อยกู้ไม่ได้อยากได้บ้านเออใช่ไม่อยากได้บ้านคุณก็ไปวิ่งขายเอาแล้วกัน ผมไม่เอาบ้าน <laughs> ผมเอาเงินผมเอาดอกเบี้ยคุณเจี๊ยบอยู่หอกับพ่อแม่มาแปดปีเอ้ยมาเก้าปี เป็นเงินจัด แปดแสนเป็นเงิน เจ็ดแปดแสนสมควรซื้อบ้านไหมครับมัน มันไม่เกี่ยวนะเอาเป็นว่า คุณเจี๊ยบตอบผมนะคุณเจี๊ยบถามผมมาคุณเจี๊ยบต้องตอบผมบ้านอยู่หอกับพ่อแม่เนี่ยใช่ไหมอยู่ห้องหรืออะไรไม่อ่านไม่ออกยุยุหออะไรเขาเขียนเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เป็นเงินเจ็ด เจ็ดแปดแสน <laughs> อะไรไม่รู้เอาเป็นว่าอยู่กับพ่อแม่เช่าบ้านอยู่อ่ะประมาณนี้เจ็ดแปดแสนละเก้าปีเสียค่าเช่าไปเจ็ดแปดแสน สมควรซื้อบ้านไหม อ๋อห้องห้องเช่าใช่ไหมอ่ะโอเค งั้นผมถามคุณเจี๊ยบต่อว่าคุณเจี๊ยบเช่าบ้านเดือนละเท่าไหร่อ่า แล้วบ้านที่เช่าห้องเช่าที่เช่าอยู่เนี่ยพื้นที่เป็นห้องเช่าแบบเป็นห้องเช่าแบบเป็นห้องหรือว่าเป็นบ้านอ่าเอารายละเอียดนิดนึงนะเช่าห้องเดือนละเท่าไหร่ แล้วรายละเอียดของบ้านคือกว้างยาวพื้นที่เท่าไหร่กี่ตารางเมตรอ่าเอามาเดี๋ยวผมจะอธิบายคุณฟังว่าคุณจะสมควรซื้อบ้านหรือเปล่าเออนะครับ เขียนมาครับ จะ <laughs> ตอบให้คุณพิษบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปปล่อยกู้ถึงลาวแล้วหรือที่ดินลาวมี ไม่ได้ไปปล่อยกู้ลาว <laughs> ไม่ได้ไป คือธนาคารประเทศลาวอะครับเขามาเชิญผม เออ บี อี ซี แอล อะไรสักอย่างธนาคารเขาเขามาเชิญผมไปเป็นวิทยากร เออสอนเอ่อพนักงานเขา เออแต่แบงค์ไทยเขาไม่มาเชิญผมอะเพราะผมด่าแบงค์ไทยเยอะ เออเขาก็เลยมาเชิญผมไปเป็นวิทยากรให้ เอ่อแบงค์ประเทศลาวเออเออเนี่ยชื่อแบงค์ บี ซี อี แอล เนี่ย นะ บี ซี อี แอล เออของประเทศลาวเขา นะอันนี้เขามาเชิญผมไป ไปเป็นวิทยากร ให้กับพนักงานเขาเกี่ยวกับเรื่องการ แก้หนี้ให้ลูกค้าเหมือนกับว่าเขาอาจจะมองว่ามุมมองของเขาว่ามันจะแก้หนี้แก้ไง เขาก็เลยมาเชิญผมแม่ต้องขอขอบคุณแบงค์ บี ซี บี อี บี ซี อี แอล มากนะครับที่เห็นคุณค่าของผม <laughs> คุณพิษบอกว่าเห็นถามคนลาวที่ดินใจกลางเวียงจันทร์ใกล้ริมโขงราคาเท่าสีลมสาทรสุขุมวิทมันเงินเฟ้ออ่ะ เงินมันเฟ้อมากอ่ะ <laughs> เฟ้อสุดๆอืม <coughs> แต่ไปประเทศลาวนี่อย่าไปทะเลอะทะล่าครับ สาวลาวเขานะติดคุกง่ายๆนะ <laughs> มีคนเตือนผมมาเออ ผมก็ไปเฉยๆกินไปกินอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวลาวที่มันมีกะปิกะปิแล้วมีพริกจิ้มกะปิกินอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ชอบ คุณประดิษฐ์บอกว่าหยุดจ่ายสินเชื่อธนาคารกี่งวดถึงจะโดนโนติสครับ ก็ตามมาตรฐานก็สี่เดือนขึ้นไปอะครับสี่เดือนขึ้นไปคุณเจบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ในเมืองระยองแพงมากเลยครับแต่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตอนนี้บ้านว่างตึมก็จริงๆอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าผมก็มีลูกค้าที่เอาทรัพย์ที่ระยองมาขายฝากจำนองกับผมสองรายนะแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามจะขอเงินวงเงินเพิ่มผมผมก็ <laughs> ต่อให้ที่ดินมันแพงไงแต่ว่าคนกู้ดูต้องดูกำลังความสามารถคนกู้นะ เออกำลังความสามารถคนกู้ไม่ไม่ไม่น่าจะผ่อนได้ผมก็ไม่ให้กู้หรอกเออแต่ว่ามันแพงจริงนะเออราคาประเมินมันก็แพงนะคุณเกาจ้อนน้องเกาจิ้งนี่หลังอานเหรอฮะเนี่ยหลังอานป่ะเออเหมือนบ้านผมบ้านผมก็เลี้ยงหลังอานนะตัวนี้ของคุณสวยนะเนี่ยนี่บัตรกดเงินสดอีออนยอด สี่หมื่น เคยเสนอ haircut มา สองหมื่น แต่ไม่จ่ายตอนนี้สิบกว่าปีแล้วยังโทรมาตามอยู่เลย <laughs> ไม่ต้องจ่ายไปแล้วแหละครับเออสิบกว่าปีแล้วมันทำอะไรคุณไม่ได้แล้วคุณหากรบอกว่าขอบคุณมากครับพูดตรงไปตรงมาอ๋อครับผมก็สไตล์แบบนี้แหละตรงไปตรงมาอยู่แล้วแหละ คุณนิดดี้บอกว่าเมื่อโดนบังคับคดีแล้วยังขายทอดตลาดไม่เสร็จจะโดนยึดเงินในบัญชีไปพร้อมๆกันไหมส่วนใหญ่เขาจะ เอาทีละขั้นตอนนะฮะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทำพร้อมๆกันไม่ได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเอากันทีละขั้นตอนเออเออก็กรมบังคับคดีเขาคงสงสารลูกหนี้กันบ้างแหละ <laughs> ไม่เอาทั้งขายทอดทั้งยึดโอ้มัน เกินไปหรือเปล่าเพราะว่าบางทีขายทอดเอาให้เสร็จก่อนจะได้รู้ว่ามันเหลือเงินหรือเปล่าเหลือหนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับคุณเอ็มบอกว่าใครเป็นหนี้ฟังช่องนี้แล้วจะสบายใจไม่เป็นหนี้หรือหนี้ดีฟังแล้วได้ความรู้เพิ่มภูมิคุ้มเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวเองครอบครัวและคนรอบข้างครับอขอบคุณนะครับแม่คุณพิษบอกว่าพี่อูเดี๋ยวนี้เห็นคอร์สสอนสร้างบ้านโดยใช้เงินน้อยจริงๆคนหน้าใหม่เข้าไปทำไม่ติดดอยอสังหาติดกันมันเบื่อเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวนี่ผมประกาศก่อนเลยเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมี อาจารย์เขาเรียกว่า อาจารย์แม็กอาจารย์แม็ก <laughs> เดี๋ยวเขาจะมาออก รายการคู่กับผมเป็นแบบเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นรายการที่ออกกันบ่อยๆเลยแหละช่วง Antonio Talk ผมจะมีช่วง Antonio Talk แต่ก่อนผมจะมี Antonio Talk ใครเคยติดตามผมอยู่บ้างนะ Antonio Talk ผมเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณศิริวัฒน์แซนวิชไปสัมภาษณ์คุณกรณ์จาติกะวณิชเนี่ยนะมีกรไม่มีกูเนี่ยนะผมเคยไปสัมภาษณ์มา สัมภาษณ์อาจารย์ที่แกเล่นหุ้นอ่ะอาจารย์กวีอาจารย์กวีนะต้องเรียกอาจารย์กวีเรียกพี่กวีก็รุ่นรุ่นเดียวกับผมแหละอืมแต่แกดูแบบ น่าจะสูงวัยกว่าผมหน่อย <laughs> นะพี่กวีผมไปสัมภาษณ์พี่กวีตอนนั้นพี่กวีแกอยู่ที่หลักทรัพย์กสิกรไทยนะเคยไปสัมภาษณ์พี่กวีแล้วก็ตอนนั้นจะไปสัมภาษณ์คุณ อาจารย์อะไรทวีสุขนะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าช่วงนั้นโควิดแรงอาจารย์บอกไม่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 สะดวกเนี่ยจะไปสัมภาษณ์หลายคนเลยแต่ว่าตอนหลังขี้เกียจทำนะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์พวกที่เคย ผ่านประสบการณ์เรื่องหนี้ทั้งหลายนะลองไปดูนะ Antonio Talk ผมจัดตอนนี้ก็อาจจะกลับมารื้อฟื้นกันใหม่อีกรอบเพราะว่ามีสถานที่ถ่ายทำเป็นของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็จะมีเชิญวิทยากรอาจจะเป็นวิทยากรประจำนะไอ้นี่ ชื่อคุณแม็กนะคุณแม็กอันนี้เป็นอดีตศิษย์เก่า Antonio ของเรานะฮะรู้สึกตอนหลังแกก็ไปเป็นโค้ชที่สำนัก เซเว่น ดี Book อะ เซเว่น ดี Book อะเออแต่ตอนนี้รู้สึกจะออกมาแล้ว <laughs> นะเมื่อวานโทรคุยผมพรุ่งนี้ผมก็ไปเจอกันนะก็เป็นศิษย์เก่า Antonio นะครับเดี๋ยวเราอาจจะมาจัด รายการร่วมกันนะครับสนุกแน่นอนบอกได้เลยนะรอดูนะสนุกแน่นอนแต่ว่าต้องจ่ายค่าตัวผมด้วยนะเนี่ยไอ้อาจารย์แม็กเนี่ย <laughs> ให้ลูกน้องเก่าผมเนี่ยคุณจันชัยเหรอฮะคุณอู๋น้องน้องน้องหมาจิ๋วสบายดีไหมคะดีครับดื้อโคตรเลยครับโคตรดื้อเลยครับ อ๋อที่ตามผมเพราะจิ๋วเหรอฮะดื้อมากเลยครับแต่ตายังบอดเหมือนเดิมนะตาบอดหนึ่งข้างเหมือนเดิม คุณเจวันไหนมาบรรยายในเมืองระยองบ้างนะครับอยากไปฟัง รู้สึกไออาจารย์แม็กมันจะมีจัดสัมมนาที่ระยองนะเอออาจารย์แม็กจะมีจัดสัมมนาที่ระยองเดี๋ยวรออาจารย์แม็กมาอยู่มาออกรายการกับผมก่อนแล้วเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้รับรองสนุกแน่นอนนะอาจารย์แม็กมาด้วยเนี่ย คุณปิติพงศ์ว่าดอกเบี้ยบ้าน หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถลดดอกกับธนาคารได้ไหม ไม่มีสลิปเงินเดือนเอ่อคือเราเป็นหนี้เขาอยู่แล้วเหรอฮะถ้าเราเป็นหนี้เขาอยู่แล้วก็ถ้าเป็นประวัติดีก็ขอลดได้นะฮะถ้าเราเป็นหนี้เขาอยู่แล้วเขาเรียกว่าทำ retention เนี่ยคุณเอมมาบรรยายแถวอีสานบ้างสิครับ ก็บรรยายผ่านนี่แหละ <laughs> ผ่าน YouTube Live นี่แหละเออก็ดูสดๆเอาคุณเจว่าตอนนี้ดอกเบี้ย หกจุดเก้า เลยหรือครับทำไมแพงจังไม่ลองรีไฟแนนซ์บ้านสามปีก่อนล่ะครับอืมก็แพงจริงนะดอกเบี้ยบ้านแพงเกิน เอ็ม อาร์ อาร์ แบบไม่มีลบเลยอ่ะเออคุณวันเพ็ญพอทราบไหมคะทำไมธนาคารโทรมาครั้งเดียวแล้วหายไปเลยคะเพิ่งขาดจ่ายหนึ่งเดือนค่ะแต่ของคนอื่นโทรมาทุกวันเลยธนาคารเขาไม่เหมือนพวกทวงหนี้ไงเขาแบบซอฟๆแล้วจะไปแล้วยังไงล่ะผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่จะตอบเหมือนกันมันก็คงขี้เกียจโทรมั้งฮะ มันคงขี้เกียจโทรอะฮะอืม คุณศิปกรว่าไปขึ้นศาลมาครับแต่ไม่ได้ประนอมหนี้ถ้าเขาสืบทรัพย์เจอเราค่อยยอมจ่ายก่อนถ้าเขาเราค่อยยอมจ่ายก่อนโดนขายทอดตลาดได้ไหมครับรอแฮร์คัตคือคือพูดง่ายคือเราไม่ไปขึ้นศาลแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะเจอทรัพย์อ่าแล้วค่อยไปยอมคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเขาเจอทรัพย์คุณแล้วอ่ะทั้งต้นทั้งดอกเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วผมบอกเลยโอกาสที่จะ haircut อะไรให้ haircut ไม่จะเป็นจะต้องหมายความว่าตัดต้นตัดเลยนะตัดแค่ดอกก็เรียก haircut แล้วสมมติคุณศิปกรโดนพิพากษาคดี บัตรเครดิตวงเงิน สองแสน นะครับศาลพิพากษาที่ดอกตราดอกเบี้ยสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ปีละ สามหมื่น สมมุตินะ เอ่อสามปีก็ล่อไป สี่หมื่นห้าพัน เบี้ยปงเบี้ยปรับค่าธรรมเนียมศาลนู่นนี่นั่นประมาณ หกหมื่น เพราะฉะนั้นคุณต้องจ่าย สองแสนหกหมื่น แล้วถ้าเกิดมันเป็นบังคับคดีที่ดินที่ที่คุณมีชื่ออยู่แล้วมันเจออ่ะมันบังคับคดีมันยึดได้เรียบร้อยเนี่ยคุณจะไปต่อรอง สองแสนหกหมื่น ทุกอย่างรวมกัน สองแสนหกหมื่น ขอเหลือ แสนสามหมื่น ได้ไหมไม่มีทางที่มันจะยอมนะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะยอมผมบอกเลยเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> เออ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะยอมแต่ผมเคยโดนนะผมเล่าประสบการณ์ส่วนตัวผมผมเคยโดนอายัดที่ดินอยู่แปลงนึงนะโอ้โหแม่งเจ็บใจมาก <laughs> คือผมชะล่าใจต้องบอกเพื่อนๆก่อนหลายๆคนอย่าชะล่าใจนะมันตามเราจริงๆนะสิบปีมันก็ยังตามเราซึ่งผมมา แปดเก้า ปีอีกแค่ประมาณ หกเจ็ด เดือนน่ะหมดอายุความแล้ว เราก็ชะล่าใจไงดันไปซื้อที่ดินไว้แปลงนึงนะครับซื้อมาถูกผมซื้อมาถูกที่ดินแถวบางนาตราดเนี่ยใครเคยไปดูที่ผมประกาศขายลงไปหาดู ผมไปซื้อซื้อที่ดินแถวบางนาตราดอยู่แปลงนึงอ่ะถูกกว่าราคาประเมินครึ่งๆอ่ะ <laughs> ถูกกว่าราคาประเมินราชการครึ่งๆอ่ะผมไปกดมาไงคือ อยู่ในวงการไงมีของไงก็มีคนเข้ามาให้ว่าเอ้ยนี่มันร้อนเงินเอาเปล่าเอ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 าถ้าราคานี้เอาก็ซื้อมา ปรากฏว่าแม่งสึกมาเจอเว้ยแม่งไปยึดขายตลาดขายทอดตลาดเอาผมพูดไม่พูดราคาเนี่ยสมมติผมซื้อมาร้อยนึงเนี่ยผมสมมติผมซื้อมาร้อยนึง มันยึดขายทอดตลาดมันบอกว่า ราคาประเมินของกรมรัฐของกรมบังคับคดีสองร้อยผมก็เอามึงก็ขายเลยถ้างั้นนะ <laughs> กูซื้อมาแค่ร้อยเดียวมึงประกาศขายกรมบังคับคดีให้กูสองร้อยเอาไปเลย <laughs> ยินดีเลยขายให้เลย ผมก็ไม่คัดค้านอะไรทั้งสิ้นมันก็ถามตกลงไม่ค้านเลยใช่ไหมไม่สนใจเลยใช่ไหมเอาก็เอาไปขายเลย <laughs> ดีใจด้วยถ้าขายได้กูก็ชอบว่ากูซื้อมาแค่ร้อยเดียวกรมบังคับคดีมันประเมินมาสองร้อย นี่แหละคือเหตุนี่คือข้อดีที่เวลาคุณซื้ออสังหาคุณต้องกดราคาให้สุดๆปรากฏว่า ขายไม่ได้เว้ยไม่มีคนเอา <laughs> ไม่มีคนเอาผ่านไปหกนัดไม่มีคนเอาเลยผมก็เลยโทรไปถามมันว่าเอ้า ตกลงเนี่ยจะยังไงดีมันก็บอกว่าไม่ยอมนะผมบอกเอาไม่ยอมมึงก็ไปมึงก็ไปประกาศขายอีกรอบแล้วกัน <laughs> นะมันก็แข็งไปแข็งมาผ่านไปสักพักหนึ่งก็โทรไปใหม่ผมเป็นหนี้มันอยู่ประมาณเอ่อเท่าไหร่นะประมาณ เก้าหมื่น มั้ง เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นแปดพัน เป็นหนี้อยู่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ดอกบุ้งดอกเบี้ยมันก็ล่อไปประมาณแสนเกือบ สองแสน มันบอก สองแสน ผมบอกฮะเอาใหม่นะคำนวณดีๆนะ คำนวณดีๆว่าเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ เพราะว่าผมพูดหยาบๆนะ กูอะคุยกับกรมบังคับคดีแล้วว่าเคสกูอะอ่าภาระหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยมันเท่าไหร่กรมบังคับคดีมันคิดให้กูแล้วมึงอย่ามั่วมึงเอามาตัวเลขเท่าไหร่เอามา มันก็คิดหันก็หายไป สี่ห้า ชั่วโมงโทรกลับมาอ่าเหลือแสนเจ็ดค่ะพี่เออ ก็เอาแบบนั้นก็แสนเจ็ดก็แสนเจ็ดมึงจะมามั่วสองแสนมึงไม่รู้ซะแล้วกูเป็นใคร <laughs> จะมากูเป็นลูกหนี้มึงนั่นแหละ <laughs> กูเป็นใครก็คือกูเป็นลูกหนี้มึงนั่นแหละอ่ะโอเคแสนเจ็ด ผมก็บอกว่าแสนสองได้ไหมอ่ะมันก็บอกไม่ได้ แล้วแต่มึงแล้วกันมึงก็ไปขายทอดตลาดเอาแล้วกันขายได้กูก็ดีเพราะกูซื้อไปแค่ร้อยเดียวประกาศขายสองล้านแต่ว่าพอมันประกาศขายสองล้านเนี่ยพอถึงเวลาไอ้สองร้อยเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยนัดที่หกนัดที่เจ็ดเนี่ยนัดที่หกเป็นต้นไปมันก็จะเหลือแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงมันก็จะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสอง สองร้อยก็เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบแต่ผมซื้อมาแค่ร้อยเดียวไง ผมขายได้ผมก็ได้กำไรอยู่ดีแถมมีคนมาขายให้ด้วย <laughs> นะสบายจะตายนะครับปรากฏว่ามันก็หายไปสักพักหนึ่งมันก็โทรเข้ามา บอกว่าแสนสองก็ได้ ผมบอกแสนสองกูไม่เอาแล้วแสนหนึ่งจ่ายห้างวดงวดละสองหมื่น เอาก็เอาไม่เอามันก็ไปขายทอดตลาดมันก็หายไปวันหนึ่งก็โทรมาโอเค <laughs> นะแล้วก็จ่ายไปเดือนสองหมื่นห้าเดือนหมด แล้วที่แปลงนี้หลังจากนั้นผมก็ไปขายได้เกือบเกือบสอง สองร้อย ก็กำไรแบบ ใช้ได้เลยแหละ นะนี่คือเล่าให้ฟังนะว่าถ้าคุณ ไม่เป็นแบบผมเนี่ย แล้วคุณโดนยึดที่ดินให้ได้โดนยึดยึดที่ดินหรืออายัดที่ดินได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ลดแบบที่ผมได้ก็ได้นะมันอาจจะเล่นคุณแบบเต็มแม็กเลยก็ได้นะทั้งต้นทั้งดอกทั้งค่าธรรมเนียมศาลทั้งค่าทนายเต็มแม็กเลยนะ อ่านั้นต้องตัดสินใจดีๆนะ นะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับก็พักผ่อนหลับฝันดีนะครับอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะเดี๋ยวฟันผุสวัสดีครับ